สวัสดีครับผมเคียวกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วนะผมวันนี้ผมไปซื้อรถอะไรมาอีกหนึ่งคันนะผมเป็นรถน่ารักคิ้วๆอีกแล้วนะครับผมขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับที่อยากขายรถแล้วก็นึกถึงผมเคียวกู๊ดคาร์รถซิ่งผมบอกว่า พี่มีใครที่เขาซื้อรถ Nissan Cube แบบว่าคิ้วคิ้วคิ้วจริงๆจังๆสักคนหนึ่งไหมอะไรเงี้ยพี่คิดถูกแล้วผมที่โทรหาผมนะผม 099 456 2455 พอผมไปดูปุ๊บโอ้โหชอบถูกใจ Nissan Cube นี่มันทางของผมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่อยากขายรถแล้วนึกถึงผมแล้วก็คลิปวิดีโอของผมนะผมจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับวัตถุประสงค์ในการทำคลิปคือผมอยากให้ลูกค้านะผมได้ดูรถจริงๆสภาพรถจริงๆนะผมว่ามันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วรถรุ่นนี้นะไอ้คันนี้นะผมว่าหายากนะสเปคนี้มาดูกันสำหรับ Nissan Cube นะผม เป็นสีไข่ไก่ผมว่าเป็นสีไข่ไก่ดีกว่านะเป็นสีน้ำตาลนะล้อเลยนี่แต่งมาแล้วเรียบร้อยนะผมเป็นล้อเหล็กนะผมว่าแน่นเลย แน่นเลยแน่นเลยผมรัดยางมิชลินมาให้ด้วยนะครับโอ้โห ครบจบเลยนะเนียนจัดเนียนจัดคันนี้สวยเลยสีสันนี้สวยเลยนะครับผมเนียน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 นะดูดูดูสวยนะนุ้ยนะ
สวยมากค่ะ
สวยมากนะผมว่านะคุณดูล้อลงหลัง
สี เนียนแล้วก็บาง
สีเบียงนี่โอเคเลยนะผมสวยเลยสวยเลยเนียนเลย เนียนเลยลองข้างหลังนะ มาดูข้างหลังนะดูข้างหลังหน่อยมา นี่ดู ด้วยรวมผมว่าโอเคเลยนะผมสำหรับ Nissan Cube คันนี้นะโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะโดยรวมโอเค สีสัน ลงตัว สีสันลงตัวเลยนะเนียนเลยเนียนเลยแจ่มเลยแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะทำสีไข่ไก่แล้วก็ทำหูเป็นสีขาวนะหูกระจกนะผมหูกระจกเป็นสีขาวก็ตัดกันดีนะตัดกันดีกับตัวรถดีนะผมแล้วก็เครื่องของเขานะผม เครื่องของเขาตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 นะเป็นเครื่อง 2,000 เป็นเครื่อง 2,000 ใครที่บอกว่า Nissan Cube อืดนะผมบอกเลยสำหรับคันนี้ no way นะผมคันนี้โอ้โหต้นนี่มาดีมากนะผมเป็นเครื่อง4สูบ แล้วก็ 2,000 นะผมเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องแล้วเรียบร้อยนะผมเดิมตัวรถของเขาเป็นสีดำนะผมแล้วก็ทำเป็นสีไข่ไก่นะสวยนะแต่ว่าแผ่นกันลงร้อนอยู่ครบนะนี่ยังเนียนอยู่นะผมสติ๊กเกอร์อยู่ครบ สวยเลยและแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะผมแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะนี่ วันที่10 เดือน 9นะผมปี67เพิ่งเปลี่ยนใช้ยาวๆเลยนะครับผม แล้วก็คานหน้าเดิมคลิปนะเนี่ยใครเต็นท์ไหนที่เขากล้าถ่ายให้คุณดูแบบเนี้ย คุณซื้อรถกับเขาเหรอครับผมไม่ต้องซื้อกับผมก็ได้นะ เนี่ยรอยสปอตจากโรงงานนะผมแล้วก็เป็นคานเดิมสติ๊กเกอร์เดิมนะผม มีคำว่านิสสันอยู่ตรงนี้นะผมตรงคานนะมีสันคำว่าอยู่ตรงคานนะแสดงว่ารถคันนั้นไม่มีชนหน้าไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับผมถ้ามันยังมี detail รายละเอียดพวกนี้อยู่นะครับผมนี่ มาดูนี่ก่อนนี่รอยสปอตเดิมจากโรงงาน ดูใกล้ๆนะดูใกล้ๆเลยเนี่ยให้ดูใกล้ๆแบบนี้ครับผมดูความจริงใจในการค้าขายของเรานะครับทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมเราคัดสรรรถมาให้แล้วทุกคันแน่นอนผมลูกค้าสบายใจได้เลยนะไปดูข้างในกันเดินไปฝั่งโน้นได้มา ไง โอ้โหเปิดภายในมาผมบอกเลยว้าวมากนะผมภายในหุ้มเป็นเบาะหนังสีครีม มีซันรูฟด้วยไหมนี่มีซันรูฟด้วยนะผมนี่มาอีกแล้วนะผมใครช้านะผมบอกเลยไม่ทันแน่นอนนะผมเนี่ยพอดีพี่ลูกค้าได้รถใหม่แล้วนะผมก็เลยขายให้เราเนาะมีจอ
ใช่
Android จอ Android นะผมแอร์เป็นแอร์ออโต้นะแอร์เป็นแอร์ออโต้นะเนี่ยลายมงลายไม้สวยกริบเลยนะผมลายไม้สวยกริบนะหายากนะบอกให้เลยใครที่กำลังหาอยู่ต้องรีบซื้อให้ทันนะผมไม้เป็นไม้ขาวครับผมกุญแจเป็นกุญแจ keyless เรียบร้อยนะนี่เป็นตัวกุญแจ keyless เรียบร้อยครับผม นี่กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าครบจบทุกฟังก์ชันนะผมนี่กระจกไฟฟ้าครบเลยนะเนียนเลยแล้วก็มีพรมกระดุมนะผมเราให้ลูกค้าหมดนะเราให้ลูกค้าหมดเลยนะผมไม่ถอดนะไม่ถอดไม่แกะใดๆทั้งสิ้นนะผม ใครที่หาอยู่ต้องรีบซื้อให้ทันนะผมคันนี้นะเพราะว่าสวยๆแบบนี้นานๆมันมาทีนะผมนี่หุ้มเบาะอะไรให้เรียบร้อยนะผมสวยกริบเลยนะฮะแล้วหลังคาก็เป็นซันรูฟด้วย ครับผม เนียนเนียนเนียนผมบอกเลยโดยรวมนี่ถือว่าโอเคมากๆนะสำหรับรถคันนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังนิดนึงเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังนิดนึงนี่คุณดูเดี๋ยวข้างหลังดิ Nissan Cube นี่เขาเป็นรถเหมือนจะเล็กๆนะผมแต่ว่าพอเราเข้าไปนั่งข้างในนะผมบอกเลยใครที่เคยใช้มาต้องติดใจแน่นอนผมแล้วก็ใครที่ไม่เคยใช้อย่าคิดว่าเขาเล็กนะผมเล็กก็จริงฮะแต่เล็กพริกขี้หนูนะผมห้องโดยสารนี่ใหญ่ เลยนะสวยเลยคุณดูนี่เนียนเลยนะ เนียนเลยเนียนเลยเนียนเลยนะผมบอกให้เลย นี่ สวยกริบเลยนะผมสวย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  สวยเลยสวยเลยนะผมลงล้อนี่จัดเข้าทรงลงตัวให้แล้วเรียบร้อยนะนี่เนียนเลยครับผมเอาไปก็คือไม่ต้องแต่งไม่ต้องทำอะไรเลยนะก็คือไปใช้งานได้เลยนะผมแล้วก็ข้อดีก็คือเป็นเครื่อง 2,000 ด้วยนะครับดีมากเลยนะสำหรับเครื่อง 2,000 เนาะ โอเคนะผมก็ อย่าลืมนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะผมเพื่อที่จะไม่พลาดการมาของรถทุกคันนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ซื้อได้ขายวันหน้าได้ซื้อได้ขายกันแน่นอนนะผมเพราะว่ารถคือปัจจัยที่ 5 ในชีวิตของเรานะผมต้องมีการเทรดมีการแลกเปลี่ยนอยู่ประจำโอเคฝากด้วยสำหรับช่องกู๊ดคาร์รถซิ่งนะผม 099 456 2455 ซื้อขายแลกเทิร์นครบจบที่เดียวขอบคุณครับสวัสดีครับ